สวัสดีค่ะ คุณแม่นางสวัสดีตอนค่ำเหรอดินี่แต่ว่ายังแดดเปรียงๆเลย
คำอยู่คำอยู่แต่ว่าคำอีหลีคำหน่อยๆแมน
สี่โมงกว่าเลยแม่นาง เนาะแต่ว่าแดดโอ้เดี๋ยวนี้ทุ่มหนึ่งก็ยังตะเว้นนั่นยังบ่มืดอยู่
เออ ยังอยู่เครื่องฝ่าอยู่นั่นแหล้ว
เอฟซีว่าแอดจะเฮ็ดหยังอยู่คือนั่นไปตามแม่นางแท้ว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่า
เอาตามกระเรียกตัวเก้าหนึ่งตัว
เลขตัวเก่า
จ้า
บ่มีสามตัวบ่ได้เลยบอกคุณแม่
เอาสามตัวนี่ดิ สามศูนย์เจ็ดสามศูนย์แปดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันย้อนแสง
อืม อืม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 
อย่ามาเอออีอี
สามศูนย์เจ็ดสามศูนย์แปดเจ้าได้เท่าไหร่งวดนี่
งวดนี้บ่
อืม ได้จังหมื่น
งวดนี้ไปสิถือสามศูนย์น่ะก็ยังมาอยู่บ่ได้สิถือ
โอ้มันบ่แม่นสามศูนย์ สามศูนย์อยู่แต่ว่า เลขหกสองเจ้าบ่ได้สมอง
บ่มาก็เสีย
โอ้ ยเนาะ พระเจ้าเอาปุดเอาเรียวานเอาอึงเนาะมึงรุ่น
โอ้ย ก็ยังว่ามาขาหนึ่งกระดอกขาหนึ่งน่ะคุณยายนาง บนน่ะหนูซื้อแต่ห้าหนึ่งบนหนูเมาเอาทุก เมาเกลี้ยงแผงทุกแผงละไปไหมนาง อืมปากกาหนูอยู่ไหนละบัดนี้
บ้านนี้ขั้นมามางวดนี้สำคัญ
วางไว้เดี๋ยวเด้อหนูยังไปปากกาแป๊บหนึ่งเด้อ
อืม
เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่ง
โอ้ยแบบสบายสบาย เอาที่สบายใจ เอาที่สบายใจ อืม หนึ่งหกเก้า ห้าสามศูนย์ อีอ้วนเลยเออสวบดีๆแล้วสวบลูกตีดิ มึงบ่หักมึงเอามาหยัง
เรื่องหมดปากกา
อืม
คำนวณสามตัวไว้แล้วใส่แม่ไม่หนูหลอกทุกหรอ
นี่นี่
เลขยังเหมือนเดิมมันบอลในส่วนสองตัว
แมน แมน บ่เขียนไปใช้มันมาเต็มร้อยอยู่แล้วศูนย์กับสองนะ
มันนี่นะตี
แมน มิแต่เจ้าเอาเพิ่มลงเพิ่มเท่านั้น
นี่เนาะ
อืม
เขียนใหม่ก่อน
บ่เขียนละเอาลงเพิ่มหันเอา
มันเต็มหน้ากระดาษแล้ว
เบิ่งเบิ่งดูลูก
เดี๋ยวหนูเขียนใหม่เด้อค่ะ ไปใส่มาเมื่อนี่นอนอยู่นี่บ่
นอนอยู่นี่เดี๋ยวบ่ไปใส่แล้ว
อืม
หมู่เข้าเจ้าก็ลงมาวันเกิดอันเดียนเกิดแม่น่ะเข้าเจ้าก็มา แม่งขี่นาคแม่งขี่ให้ก็มาลงมา
เมื่อนี้วันเกิดแม่นางบ่
เมา บ่ล่ะพุ่นวันที่สามสิบ แต่ว่าเข้าเจ้าลงมานู่นนั่นนี่นะ
ก็จะมาเล่นน้ำบ่
เออ
กลับไปแล้ว
ครับ ห่วยสิมาใหม่ตัว
มื้อแรง
อืม
เลี้ยงยังนี่
จักแม่ว่าจะเอาอันอีหยังก็ แหนมเบี้ยงบอกกินว่าสิโทรบอกกินนิงลูกส่งเงินเขามาให้สี่พัน
อืม
น้องมิ
นั่นมันเกิดแม่น่ะ
เออน้องเหมียว
เลขงานดีบ่
โอ้ยเราไปอยู่วัดแต่ว่าผัวเราให้เดือนละหาพัน
โอ้เมียวเมียวบ่แม่นพี่บ่แม่นพี่บ่แม่นนายหนาเนาะ
โม มันน้อยนาน้องเหมียว เราไปอยู่วัดเราไปเป็นผู้รับใช้อยู่วัด
บนเด่นศูนย์ก่อนบ่แม่
แม่น อืม
มันบ่มีร่องเลยมองมัน
บ่จักสิเอาร่องหยังคันเอาร่องกะย่านมาสองตัว
ก็ศูนย์สองเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ศูนย์ห้านี่เนาะ
<laughs>
เดี๋ยวขอเขียนให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันเด้อค่ะแป๊บหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
วันนี้สามตัวมีอะไรแม่ เดี๋ยวสามศูนย์เจ็ดนี่บอก
อืม อืม
สองหางบอก
สองหางให้สองหาง
แล้วก็สามศูนย์โอ้เอาเอาสามเป็นหลักร้อย
เออ
คิดว่าศูนย์ยังมีมากแน่นอนได้แม่งวัน
แม่แม่น ย่านมันขึ้นมาทั้ง ทั้งบนทั้งสองตัวหน้าสามศูนย์นะ
นั่นบอก
เออ
สามศูนย์ เอฟ ซี ว่าทำไมมันสิยังอีกอยู่บ่แอดว่า
อันบานนี้แต่ว่าสามศูนย์นี่ขั้นว่าเอาเจ็ดใส่ก็คือเอาแปดเท่านั้น
เท่านั้นมีเท่านั้น
นี่เท่านั้น ขี้บ่ออกเลย
ที่บ่ออกสมองตื้อแล้ว
ขี้บ่ออกสมองเออหรือ
ก็บ่ฟันพร้อม
อืม
เลขว่านึงเขาว่าสั่นก็ยังบ่ฟัน
อืม บ่ฟัน
อืมเพิ่นตัดเส้นสมองฟันไม่น่าออกบ่ฮะ <laughs> ฟัน
สิแม่นตัวมันเฒ่าอย่าฟันถอดตีฟันแล้วก็จื้อบ่ได้สันเน
เออบ่เอื้อนเขาเขาอันเพิ่นได้เลขมากสิเพิ่นฝันได้ได้นั่นได้นี่
ตัว นั่นตัว
แม่นั่งคำนวณเลขเขาถือหก
เออเจ้าเป็นหยังคือบ่ฝันหั่น
จังหวะ
เจ้าฝันบ่สันเจ้าได้ตัวใด
หนูฝัน ดีอย่าง
ได้ตัวใด
หนูเสี่ยงแปดห้าแล้วก็ห้าศูนย์แล้วก็อัน สองศูนย์
อืม
หนูฝันว่าเมื่อวานเมื่อคืนนี่ก็จะเอาส่งว่ามาให้ตัวหนึ่ง
อืม
มันเป็นยังไม่น่าส่ง
จักบ่รู้จัก
ได้ไปเอาเสื้อผ้าก็จะเอามาใส่ไว้น้ำตู้เจ้าของตัวหนึ่ง
อืม
แล้ววันหนูจำได้ที่มันออกอีหยังอ่ะเก้าศูนย์เจ็ดน่ะ
อืม
หนูฝันมันหนูได้ไปเอาสินเพิ่นมาใส่ไปเอาเสื้อผ้าให้เราไป คันได้เสื้อผ้ายังได้มันถือเลขเกือบสะเกือบสามตัวแล้วได้ไหมนั่ง
อืม เอาซะนะงวดนี้เจ้าเรียนว่าสันอันศูนย์แปดกับศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเป็นตัวรองอยู่ว่าศูนย์แปดคือว่ามากแข่งว่ามากตัวใดคือออกรถแท้แต่ศูนย์สองนี่มากจังหยังนี่ตอนนี้แม่นั่ง
ศูนย์สองก็มี
จ้า
อันศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์สอง
เอาบัดนี้โซ่เลขดิบัดนี้น้องหมาถอยออกให้แม่ดูน้องหมาน่ะ ให้แม่โซ่เลขดู ไม่นั่งให้ในเด่นให้หนูเลยได้นี่ทั้งบนทั้งล่าง
เอากระเด็นแน่หนดี
เด่นจังไหนเพราะในเด่นอยู่ อันนี้ตั้งแต่ต่องวดเรายังไม่ได้ตัวเน้นเลยดิ
ตี
แมน
สองแปดซื้อได้ว่าสัน
หืม
สองแปดซื้อบ่ได้ก็ซื้อสองสอง เอาย่านั่นก็ว่าอยู่ดิอัน
สองแปด สองแปดมันเป็นเลขมืออื่นเพิ่นนี่เด้
อืม
ซื้อบ่ได้กะแล้วแต่อันนี้แหล้วแม่ ซื้อคือเก่า จ่ายครึ่งก็เอาคือเก่าโลดคันมั่นใจว่ามันสิออก
อืม
เอาบนวันนี้แม่เด่นตัวใดลองลองเว้าสู่ฟังดู
อืม
หันมีศูนย์สองศูนย์ห้าโอ้มันชนมันชนกันทั้งสองศูนย์ศูนย์สองตัวนี้ห่วยว่ามันสิออกศูนย์สองอีกซะบ่แม่
แมน แมน มันตัวกันยังว่าอันตัว
เนาะ
ศูนย์สองสองศูนย์
คือจังว่าน่ะแม่แม่เฮ็ดชนที่มันออกอัน
เออ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์น่ะแม่
แต่ว่าแม่ว่าอันล่างน่ะย่านมาตัวนี้นะนี่
คันเบิ้ลน่ะติ
เออคันเบิ้ลนะ
สองสองนี่
เขาก็บอกระวังเบิ้ลอยู่ดิ
วงเลยบ่วงอันใดนี่
วงสองศูนย์สองสองล่ะ
วงสองสอง
อืม
บนละแม่
แมนอันละอันบนละบอก
ค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดเม็ดเดียวไปเลย
แมน
แสดงว่าสามตัวนี่ก็ต้องวงที่สามศูนย์แปด
แมน
นี่
นั่นล่ะมันมากก็มาตัวนั่นล่ะ
เอา นี่
เลขนะ
คิดคิดว่าเลขว่านี่สิคล้ายๆจะเบิ่นอยู่ที่แม่แล้วก็สิออกนี้ออกออกนี้เลขดังอยู่เด้
แมนออกนี้เลขหลังแน่นอนล่ะ
เนาะคือว่าเมื่อกี้นี่หนูก็คิดจังซั่นล่ะ อย่าว่าเด้อเป็นของแม่นางหกสอง
วันนี้เขาง่ายบ่หันง่ายไปออกใส่บ่
บ่บ่ออกหมองเก้าแม่
อืม
บ่มีสัญจร
เออบ่มีสัญจร
แต่ว่าง่ายง่ายมันเป็นวันที่สามเอ็ดซื่อๆจ้ะ
อืม นี่ล่ะมัน เฮาเฮาขี้ใส่ยากเข้าใจบ่
เพราะว่ามันออกบ่ตรงมือมาแม่
คือ แมนมันออกบ่ตรงมือ
อ๋อ
ขั้นขั้นออกบ่ตรงมือขั้นว่าสิเฮาสิเอาเลขล็อก เฮาจะเอาเลขล็อกวันอังคารบ่
จ้ะ ที่ที่จริงมันจะออกวันอังคารเนี่ยเนาะแม่เนาะ
แมน มันก็เข้าศูนย์เจ็ด
อืมขณะเอาเราเอาวันจันทร์มันก็มีศูนย์เจ็ดอยู่ที่ละแม่
แมน มันหันละมันมีศูนย์เจ็ดอยู่แต่ศูนย์แปดบ่มีบาทนี่เลขติดสอง
อืม
เลขติดสอง
มีสองสาม
นี่
สองเจ็ดก็มีคือเก่า
มีคือเก่า
อืม
ถ้าว่าหันตัว ผู้ใดก็ว่าเอาขั้นมันมา
แม่บัดนี้แม่แม่เอาล็อกวันใดวันอังคารหรือวันจันทร์
เอาลอกวันจันทร์
เอาล็อกวันจันทร์
เอาลอกวันจันทร์
เพราะว่ามันออกวันจันทร์เนาะ
เออแต่ เอฟ ซี แม่ที่อยู่ไสนะผู้เขาเจ้าโทรมา อันเจ้าคือบ่ร้องเฮ็ดอันวันนั้นร้องเมืองแน่เบ่มือวันหวยออกเอามันก็มีคือเก่ามันบ่มี
แม่
สองเจ็ดนะ
ค่ะมีสองเจ็ดแล้วก็มีศูนย์เจ็ดเนาะ
เออนั่นล่ะ
แต่ว่าก็เป็นไปได้คือ เอฟ ซี แม่ว่าได้แม่ส่วนส่วนมากคันออกว่าตรงมือนี่มัน
มันต้อง
มักว่าเป็นวันอังคารปั๊บหลุด
มันมันต้องมาเกิดมาเข้าวันอังคารของมือเลขออกมันบ่ใส่ใส่เบิ่งเหรอวันอังคารนี่
ค่ะ ห้าไง
สิมี มีแต่สองสี่อันนายอันนั้น
สองเจ็ด
นายพิธา
อืมอายุเพิ่นน่ะ
เอออายุเพิ่น
อุ้ยสองงวดแล้วสองสี่
อืมสองสี่พิธา ห้าห้าหนึ่งห้าสอง
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
เออห้าห้าสองห้าหนึ่งก็มีคือเก่า
ศูนย์หาบ่มีนะแม่เนาะเจ็ดศูนย์
อืม อืม นี่เจ็ดศูนย์นะ เจ็ดศูนย์นี่ เอ้ามันออกเจ็ดศูนย์ก็คือออก ศูนย์แปดบุเจ็ดศูนย์ศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่นี่
เนาะ
นี่
สองตัวนี่แหละ
มากที่ที่ศูนย์แปดนะ
มากอยู่แล้วมาแรงสิเสียงมันก่อน
เสียงร้องรู้เจ้าเสียงเลขเขา
อันนั้นอิหยังเลขปีหน่อยๆนี่ไหม
นี่บอกโอ้ยเขียนอันนั้นซื่อๆหรอกบ่มีหยังแต่
บอกแล้วมันได้เลขลับมาจากทางใดคือบ่บอกแน่สนอก
บ่เลี้ยวอันนั้นแต่รุ่นแล้วตัวนี้เลขอะไร ตั้งแต่วันที่เท่าไรหนึ่งกรกฎาคม
เออบัดนี้ในส่วนปูเฮากลับมาแล้วมาแม่เลขสถานธรรมได้บ่ได้น้ำเพิ่นบ่คือวางหัวเมื่อกี้เขา
โอ้ยเด็กมันมันหลายตัว
แม่นบ่
เด็กมันหลายตัวซึ่งเราเด็กแม่ไปขี้แล้วหลายหลายหมื่นอยู่ตัว
โอ
แล้วไปปล่อยทั้งฝุ่นทั้ง
้ แม่นบ่
ทั้งอันหนองบัวทั้งผู้ทั้ง
อืม
แล้วมานี่ก็อีกสองมือแล้วก็สิไปปล่อยแล้วมาทำเอาเลขน้ำแม่อยู่มื้อเช้า
บ่ นี่ละปล่อยตัวนี้ไปแล้วละติ
แมนนี่ละเลขตัวเดียวกันนี่ละคันเฮาสิว่า
อืม
มันสิมี หาเก้าบ่ นี่เลขติดอันนี้มันก็มีสามเก้าอยู่
เก้าสามเก้าเก้าสาม
อืม หาเก้าก็มี
หาหนึ่ง นี่มันหาหนึ่งจะออกวันนี้ซะป่ะแม่
บ่ ออกเลขอันหวยอันนี้นะ
แต่วันจันทร์ก็มีให้เราได้หาหนึ่งวันอังคารก็ยังมีเลย
แมนแมนเอามันออกน้ำกันเนาะ
จะว่าหาหนึ่งดังดัง
ตี
จ้ะ เลขไม่นั่งหายวันนี้บ่ดังเด้
ตีเอาพระท่านมันสิบ่ซื้อได้อยู่บ่ซั่น
แม่น ซื้อได้น่ะเนาะแต่สองแปดนี่เองได้ก็ซื้อได้เครื่องหนึ่ง แม่แม่นั่งมาให้กับเครื่องหนึ่งคือเก่า เอาปะนี่เวลาก็พอสมควรแล้วท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปด้วยค่ะ อ่า เด่นบนเนาะค่ะแม่นั่งให้เด่นที่ศูนย์เม็ดเดียวเหมือนเดิมเนาะค่ะส่วนจับคู่กับที่ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดเด่นที่ศูนย์แปดเด้อค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้แม่นั่งฟันสามตัวให้แล้วก็คือสามศูนย์เจ็ดแล้วก็สามศูนย์แปดค่ะ แม่นั่งบอกว่าถ้าสามศูนย์เจ็ดมันจะเป็นสามศูนย์แปดเล่นมาแม่
แอน
ส่วนล่างยังเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงมีแต่ตัวเน้นให้เนาะ
อืม จ้า
ล่างเด่นสองเหมือนเดิมแล้วก็จับคู่ที่สองศูนย์ สองสอง สองเจ็ด สองแปดค่ะ
นั่ง
เน้นไปที่สองสอง
นั่งหันข้างใส่กันตี
เอาวันนี้เบื้องหน้างามๆคุณแม่นั่งให้พร เอฟ ซีเนี่ย
บ่เป็นหยังเด้อหันหาหันข้างใส่กันก็ได้
ค่ะ
จ้า
มันย้อนแสง
ลำลำรวยๆเอาโค้งสุดท้ายมาอยู่บ่
มา
มือนี่สุดท้ายแล้ว
ยังมาสุด
เอา อันยังบ่สุดมันก็สิบ่มีตัวเก่าคือเก่าหมด
อยู่เก่ากับมาคือเก่า เอฟ ซี
อืมแต่ว่านายอันนั้นลำหน้าตี
ห้า นายอันนั้นดำหน้าอยู่ท่านไหนแล้ว เอาให้พ่อ เอฟ ซีเนี่ยคุณแม่จ๋า
เศร้าแล้วบ่บัดนี้
เช้าแล้วป่านนี้
ได้สิบห้านาทีแล้วบ่
สิบเอ็ดแล้ว
<laughs> จ้าลำลำเรื่อยๆเด้อเงินไหนกล่องท่องไหนมาเด้อจ้าเด้อได้มาสั่งวัดสั่งศาลาน้ำกันตัว
เมื่อ อืม เมื่อนี้ให้ปังก็จังหกสองลางมาหนึ่งเนาะแม่เนาะ
อืม
ครับ
ให้ปังเข้าไปอัน
ค่ะวันนี้ก็รบกวนคุณแม่นั่งสำนีได้ป่ะนี่
จ้า
เอาลูกหน่อยมานำอยู่เทิงรถเทิงแอล ขอบคุณแม่นั่งหลายๆค่ะที่ให้สัมภาษณ์ให้แนวทางค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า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 ขอบคุณหลายๆจ้า สุกๆมันๆลำๆรวยๆ
สาธ
ให้เรามาเฮ็ด
ุ